โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไป ขับ ปาเหลี่ยมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ มิซูบิชิปาเจโร่ครับ โอเค ก็เข้ามาเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ติดตั้งตัว แตรเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ลองดูกันนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ เข้าหัวเรียบร้อยแล้วนะ ชึ่งเดียวติดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะครับ ตอนนี้ก็ติดกันศาสตร์เรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ย กันศาสตร์ ครบแล้วนะครับ สองข้าง อ๋ออันนี้คือ เปิดแอร์ครับ ความเย็นก็ปกติ สำหรับการขับขี่นะครับ ก็ เป็นปกติเลยครับผมนี่นะครับ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวเราไป ถ่ายรูปสวยๆกันนะเนาะ ผมว่าเป็นรถที่ขับดีเลยนะครับ เนี่ย ก็ ใส่แตรไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ท่านผู้ชม ทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองขับสี่ เครื่องสี่ล้อกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง จอดไว้ก่อนเนาะปึ๊บ นี่เป็น 2H นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเป็น 4H ขับไปข้างหน้า แล้วก็นี่ จากนี้ก็เป็น 4H นะครับ แล้วก็บอกนี่ก็จะเข้าตัวที่เป็น เครื่องสี่ล้อแล้ว นี่แหละครับ โอเค อันนี้เป็น 4H เนาะ เดี๋ยวลองเป็น 4L ดูครับ 4L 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 ก็ ผลักไปข้างหน้าอีกทีนึงครับปุ๊บ นี่ก็เป็น 4L แล้วนะครับ ลองขับดูครับ 4L ก็จะ ช้าหน่อย อะไรเงี้ย นี่เป็น 4L แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาปลดอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นหับออโต้เนาะ เดี๋ยวเราจะปลด การทำงานของ 4L แล้วกันเนาะนี่เป็น 4L 4L โอเคเลี้ยวก็ไม่ดังนะครับปกติอยู่ เดี๋ยวเป็น 4 อ่ะเดี๋ยวเป็น ปกติแล้วกันเนาะ ผลัก ดึงเข้ามา หักขาตัวปุ๊บนี่เป็น 2L ไฟดับไปโอเคนะครับ แต่ต้องถอยหลังก่อนเพื่อที่จะ ให้ ฟรีล็อกมันปลดออโต้ โอเค เรียบร้อยครับนี่ก็ คาดว่าจะเป็นประมาณนี้เนาะครับ ครับวันนี้เรามารีวิวปาเจโร่นะครับตัวนี้ เป็นรุ่นที่สร้างชื่อกับมิตซูบิชิครับนั่นก็คือ ปาเหลี่ยมนั่นเองปาเจโร่ Gen 1นะครับก็เป็นรถที่ ได้รางวัลมากมายในปารีสดักก้านะครับก็ หลายๆคนคงชื่นชอบครับ ดูมิติตัวรถนะครับมันจะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้ครับ ทรงร่วมสมัยกับพวก Land Rover นะครับ หรือ พวก Toyota Land Cruiser ประมาณนี้ครับสมัยนั้นก็เขานิยมแบบนี้นะครับ ตัวแรกเจนแรกก็จะเป็นเขาเรียกว่า ไฟกลมแบบนี้นะครับ ไฟกลมแล้วก็นิยมติดสปอตไลท์กันนะ เดี๋ยวผมต้องหาคู่ให้มันเหมือนกันนะครับ ครับวันนี้อยู่ที่เรือนแพนะครับ fishing ที่เขามาเล่นเจ็ตสกีกันนะครับ ก็ รุ่นนี้จะมีสกู๊ปนะครับสำหรับ ตัวอินเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นอินเตอร์แล้วก็เครื่องเทอร์โบนะครับนั่นเองนะฮะ ปาเหลี่ยมรถที่สวยงามนะครับถ้าดูจาก มิติตัวรถเนี่ยตอนนี้คนก็หากันเยอะนะครับเพราะว่า เอามาแต่งแล้วสวยนะครับแล้วก็อะไหล่ต่างๆเนี่ย ยังพอหาได้ครับมันยังพอหาได้เนาะ มันก็ไม่ ถือว่ายากบางชิ้นก็เทียบกับพวกสตาร์ด้าได้เนาะ L 200ต่างๆเนี่ยสามารถเทียบเคียงได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ระบบเบรกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานร่วมกันได้นะครับ ก็จะมีพวกอะไหล่ part ที่หายากนิดนึงในพวกคิ้วอะไรต่างๆคิ้วยานนะก็แต่ยังพอหาได้นะครับ รุ่นนี้เป็น 5 ประตูแล้วกันเนาะนะครับ 5 ประตูนั่นนะ แล้วก็ เป็น SUV ตัวแรกเลยนะครับ ก็ มือจับก็เป็น สีสเลตแบบนี้ฮะด้านในก็จะประกอบด้วยนี่นะครับ ตัว วัดรอบนะครับ แล้วก็วัดความเร็ว ตัวน้ำมันนะฮะแล้วก็ ตัวความร้อนนะครับ ส่วนใหญ่เขานิยมจะติดบูชกันด้วยนะครับ เพื่อจะดูอัตราเร่ง ของเทอร์โบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสามสหายครับ ก็จะเป็น วัดแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ แรงดันน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตัวนี้เป็นวัดความลาดเอียง แล้วก็ วัดแบตเตอรี่ วัดโวลต์นั่นเองนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มีเกียร์ปกติ เกียร์5เกียร์เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง ตัวนี้เป็นเกียร์ 2H เป็น part time เนาะ 2H นะครับ 4H แล้วก็เป็น 4L นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวเบาะอย่างรุ่นนี้เขาจะมีฟังก์ชันพิเศษในการ เบาะสปริงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับเบาะสปริงสามารถที่จะปิด ตัวนี้ผมล็อกไว้เนาะถ้าออก เนี่ย เบาะก็จะสามารถที่จะกระเด้งกระเด้ง เด้งได้ เนี่ย เด้งได้นะครับ ก็เวลาเรานั่งมันก็จะ นั่งไกลๆมันก็จะ เรียกว่า ไม่เมื่อยนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือหมุนธรรมดานะเนี่ย หมุนธรรมดาครับ แล้ว เป็นกระจก คลาสสิกนะครับ ฟิล์มยังไม่เปลี่ยนเนาะดังนั้น เครื่องอะไรผมฟิตทำมาพอสมควรแล้ว ตัวนี้เป็นกระจกหูช้างนั่นเองครับ การเปิดก็คือกดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็เปิดอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดได้ เปิดได้นะครับ นี่เปิดได้นะครับ กระจกหูช้างแบบนี้เองนะครับ โอเคครับ ปิดเดี๋ยวมันจะล็อกเองครับปึ๊บ นี่มันจะล็อก auto ตรงนี้นะครับ โอเค ด้านบนก็จะเป็น ไฟธรรมดาครับด้านนี้ก็เป็น ที่บังแดดนะครับ กระจกมองหลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญออฟโรดเขาจะมีที่ให้จับแบบนี้นะ มันก็จะให้ความมั่นคงดีครับ นี้ก็เพิ่งเปลี่ยนแบตไป นะครับแล้วของเดิมเปลี่ยนแบตมาแล้วครับ นะด้านหลังนะครับ เบาะสามารถที่จะ ปรับได้หลายฟังก์ชันมากนะครับ ตัวนี้ เบาะสามารถที่จะปรับได้ครับ ตัวนี้ทั้ง ปรับนอนได้เนาะตรงนี้ครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ตัวนี้ก็อาจจะต้อง มันไม่ร้อนครับ อาจจะต้องไปหุ้มใหม่อีกรอบนะฮะ ประตูด้านหลังก็จะเป็นพวก หนังนะครับ PVC ที่เขาหุ้มมาใหม่ นี่จะเป็นตัวจุดบุหรี่เนาะครับ เปิดมือเปิด เป็นกระจกหมุนนะครับ นั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สไตล์แบบนี้ครับ ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ เป็นบันไดนะครับ ด้านบน ปีนขึ้นไปได้เนาะนี่ก็เป็นติดแหลกราคานะครับ เป็นที่นิยม กันแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องไปเปิด ล็อกนะครับ ประตูฝาท้ายสามารถเปิดปิดล็อกได้ที่นี่นะครับ นี่เลย ตัวนี้ อันนี้ล็อกใช่ไหมครับ อันนี้ล็อกเนาะนี่ อันนี้ล็อก โอเค ล็อกก็เดี๋ยวไปดูครับที่การเปิด โอเค สงสัย เราจะล็อกไว้นะครับ โอเค ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เฮ้ยประตูนี่หนักมากเลยเนาะ เบาะแถวตอนที่3ยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องไป จับแบบนี้เนาะนะ แบบนี้เลยนะครับ ยังอยู่ครบนะสองด้านเลยนะครับ นี่ก็พื้นปกติเลยนี่ พื้นนี่เขาจะมีตัวเกี่ยวมาด้วยครับ เอาไว้สำหรับ สามารถที่จะผูกเชือกได้เวลาเราขนของอะไรต่างๆเนี่ย สามารถที่จะทำได้เนาะนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวหูลากนะครับเจ้าของเดิมเขาใส่มาแล้วก็มี ตัวต่อไฟมาด้วยเนาะ ตรงนี้ก็อ๋อนี่เขาล็อกตายนะปกติมันต้องแบบว่า เลื่อนได้เนาะ โอเคเบาะเดี๋ยว เราว่ากันที โอเค นี่ครับ ตัวด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนยางเป็นมัดทะเลมาแล้วเนาะ 4x4 เรียบร้อยครับ นะครับ เดี๋ยว ลองไปดูเปิด ประตูก็เป็น ตัวล็อก รุ่นก่อนเลยแบบนี้ชอบมากนะครับ นี่ก็เป็น มือเปิดประตูแล้วก็ ตัวไขกระจกเนาะ ตัวนี้เป็นตัวปรับความสว่างเรือนไมล์นะครับ ตัวเปิดฝากระโปรงดึงปุ๊บเพื่อเปิดนะครับ ตัว ปรับ พวงมาลัยได้นะครับขึ้นลงขึ้นลงได้ สองทิศทางเนาะ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปัดกระจกหลังแล้วก็ ตัวล็อกฝาท้ายนะ โอเคทำงานได้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแอร์ครับ ก็จะมีที่จุดบุหรี่ชุดแอร์ ที่ต่อคู่บุหรี่นะครับ แล้วก็ ตัว AC ตัวนี้ เปิดปิดตัว คอมแอร์ได้ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรเป็นเก๊แบบพิเศษนะครับ สามารถที่จะ เปิดนี้ดูได้นะครับ นี่ มีเก๊ลับด้วยเอาไว้ใส่เงินได้นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ตัว ฝากระโปรงครับ เดี๋ยวเปิด นี่ให้ดูว่าเป็นแบบไหน โอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เครื่องนี้ทำมาเปลี่ยนสายพาน timing มาแล้วนี่เลย 387,000 นะฮะ รอบต่อไปนะตอนนี้มัน 287,000 อยู่ ทำเครื่องมาใหม่นะครับ เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องสายพานราวลิ้นสายพานปั๊มน้ำแรงต่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเปลี่ยนน้ำมันบัมเบรก เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย น้ำมันเกียร์หน้าเกียร์หลังเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็ ถ่าย รอเย็นใหม่นะครับตอนนี้แบตใหม่เห็นไหมครับแบตใหม่เลยฮะ แบบเขาเปลี่ยนแบตมาใหม่คือโยซ่า ปีนี้นะฮะ แล้วก็ปั๊ม ทำชุดซ่อมมาใหม่เปลี่ยนเป็น12มิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้อัตรา การเร่งที่ติดเท้านะครับ มันก็จะ เป็นที่นิยมเนาะเนี่ยฝาท้ายเดิมๆนะครับมี ยังติดอยู่ครบนะตัวนี้ครับใครที่ดูรีวิวของผมก็ สนใจก็ติดต่อมาได้เนี่ยนี่เขาติดกระจก มองมุมมาด้วยนะครับ ลักษณะกระจกก็จะเป็นคอนวอยแบบนี้ครับนี่ของแท้นะโคตรแพงอ่ะผมว่าเดี๋ยวเขาขาย 4-5 พันอ่ะนะครับ คอนวอยเนาะตัวเนี้ย ผมติดนี้มาให้ใหม่นะครับก็คือ ตัวกันสาดนั่นเองตัว คิ้วขอบกระจกเนี่ย เกือบ 2,000 นะชุดนี้พี่เขามาส่งให้ที่บ้านเลยนะฮะ ครับตัวแหลกหลังคาด้านบนเป็นของไรโน่ก็คือปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ดีเลยอ่ะเนี่ย นะครับสามารถที่จะ เนี่ยโอ้โหแข็งแรงทนทานแล้วเมื่อพร้อมไฟสปอตไลท์ถ้าเปิดให้ดูเนาะ สปอตไลท์หน้า ได้นะครับสปอตไลท์ข้าง นี่ โอเคนะครับ ข้างหน้าหลัง ครบทุกอย่างนะครับเปิดได้เลยตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะ โอเคนะครับตัวนี้นะฮะสปอตไลท์หน้าเนี่ยมันติดปะวะ ข้างหน้าติดปะ หน้ามันติดตรงนี้ไม่รู้ว่าใช้ตัว สวิตช์อยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปหาก่อนไม่เป็นไรครับสปอตไลท์หน้าติดใหม่ได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ โอเครุ่นนี้จะมีรุ่นที่เป็นหัวเผานะครับต้องเผาหัวนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวรอให้มันดับก็สตาร์ทแต่ว่าอันนี้น่าจะต้องเปลี่ยนหัวเผาใหม่200 บาทเองครับไม่แพงนะครับ เนี่ยโอ้ชึ่งเลย ชึ่งเดียวติดนะครับ โอเค ชึ่งเดียวติดก็ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งเลย นี่ เดินนิ่งเลยครับ โอ้ สบายสบายครับตัวนี้ โอ้ลื่นลื่นมากอ่ะ โคตรลื่นอ่ะ โคตรลื่นนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับก็ ให้ดูความสวยงามครับยามพระอาทิตย์ตกดินครับที่ เรียกว่าเรือนแพรีสอร์ทนะครับ สมัยก่อนที่เขาตอนนี้เขายังแข่งเจ็ตสกีกันเนาะเนี่ย นี่ครับ แบตใหม่นะครับแบตใหม่ปี2017 2567เลยนะครับแบตใหม่เลย ตัวนี้เป็นตัวที่ เขาเรียกว่าสร้างชื่อเลยนะครับ ปาเจโร่ตัวนี้ครับ นี่ ใครคิดว่า ต้องการรถที่ ขับไปใช้งานนะครับนี่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ยางก็ใหม่ยางปลายปีต้นปี23เนาะ ยางมัทเลนด้วยนะครับพร้อมแม็กใหม่นะครับ นี่ก็คุ้มมากแล้วนะครับเนี่ยนะครับอาจจะต้องมาเก็บสีเล็กๆน้อยๆครับตรงที่ กันชนแต่ว่าการขับอะไรต่างๆเนี่ย ดีมากครับแล้วมันเป็นเทอร์โบของ D-Max ด้วยนะครับ ขอบอกนะครับดูคลิปที่ผมขับได้เนาะครับ ก็จะ ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเลยนะฮะ ใครสนใจก็ inbox ถามผมมาได้ครับ 0999 9274997 นะครับ ราคาตอนนี้ที่เปิดคือ 175,000 นะครับ เป็นรถที่ผม เขาเรียกว่า มีสัญญาใจในการช่วยเขาซื้อครับช่วยซื้อเนาะแล้วก็เอามาทำนู่นทำนี่ครับเกินราคานั้นไปแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะ ทั้งต่อทะเบียนต่อภาษีใหม่ จดทะเบียนใหม่ ทำประกันพรบ ฟิตเครื่องไป 20,000 กว่าบาทนะฟิตเครื่อง แบตเตอรี่ โอ้โหเพียบเลยฮะ เนี่ย ใส่คิ้วกันศาสตร์มาให้เลย กันศาสตร์ 1,900 เนาะพี่นพดลเอามาให้ ผมเปลี่ยนแต่อีกไอตัว ล็อกแต่3ตัวตัว200เนี่ยพี่เขาส่งมาให้600 บาทเรียบร้อยหมดแล้วครับ นะ เป็นรถที่ขับดีนะครับผมว่านะ เพราะนั้นก็ ใครสนใจ จะช่วยผมในราคา 175,000 บาทเองครับ คุณจะได้รถที่เป็นทะเบียนผมชื่อผมเลยนะ อันเนี้ย ทะเบียนคันนี้เป็นชื่อผมนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นชื่อผมนะตัวนี้ครับ นะครับ ก็สนใจก็ inbox มาได้นะครับวันนี้นะครับ รถที่โอเคเลยช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับแน่นปึ๊นะฮะ นะครับ ใช้งานได้ดีเลยครับผม ครับผมวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ ครับนี่เราเปิดไฟสปอตไลท์ ครบเลยนะครับอันนี้ สว่างมากเลยนะครับใช้ได้เลยอ่ะ เนี่ยใครที่ ออกเต็นท์ กางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ดูได้เลยครับนี่ โอ้โห แสบตาเลยครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเนาะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ยังดีเลย ข้างหน้าก็ เอาตั้งขึ้นได้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็เรา พับไปก่อนนะครับเพราะ ยังไม่มีตัวปิด นะ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ไงก่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดู นี่ไง คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วเนี่ย สุดยอดแล้วครับสวยๆแบบนี้เลย ผมเก็บให้หมดแล้ว นะครับ เรียบร้อยครับ ชิ่งมันติดแน่นอน นี่ครับติดแล้ว ดูไฟโอ้โหเนี่ย สวยงามนะครับ แอร์ แอร์เย็นนะครับ ไฟหน้าติด นี่โอ้สว่างมากครับ ถือว่าเป็นรถที่โอเคเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม โอเคไปก่อนนะครับงั้น สวัสดีครับ โอเค ครับได้โอเคเลย สบายสบายนะครับ หลังจากซ่อมมานะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน น็อตแตรนั่นนะครับนี่เบิกมาใหม่เลยนะครับ ตัวละ200 บาท ประมาณนี้นะครับเนี่ย3 ตัว600นะฮะ เพราะแต่มัน ตรงนี้มันหวานมันกรอบหมดแล้วเนี่ย นะครับ แต่ ยังโอเคอยู่เนาะ ยังไม่แตกนะครับก็มีแบบแตกรายงานเล็กน้อยนะครับแต่เรา ใช้ตัวเดิมดีกว่าของใหม่แพงมากนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูก่อนนะครับ โอเคติดตั้งแต่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยไม่หกละก็ ดังดีป่ะแป๊บนึงนะลองดูครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่เป็นเศษของเก่า โอ้โห กรอบเลยฮะนี่อยู่ได้อีกนาน ตัวละ สั่งมาตัวละ6ตัวละ200 3ตัวก็600ครับพอดีเลย ไม่ต้องซื้อพวงมาลัยใหม่นะโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาติดตัวกันสาดกันนะครับเป็นงานเยี่ยมเลยฮะ พี่เขามาส่งให้ถึงบ้านเลยเมื่อวานนะครับก็จะเป็นคิ้วติดคิ้ว กระจกนะฮะให้ปาเจโร่เราเนาะเนี่ย เวลาจอดตากแดดตากฝนมันจะได้แบบเปิดกระจกรถจะได้ไม่อับนะเมื่อวานแอบเปิดแล้วฝนตกแล้วมันก็ พื้นแฉะไปหน่อยนะครับเดี๋ยวติด เวลาติดก็คงจะติดใน แดดร้อนๆนะมันจะได้กาว 3M มันจะได้แบบติดอย่างดีครับนี่เขาใช้กาว 3M อย่างดีเนาะนะครับ โอเคจะติดแล้วถ่ายให้ดูนะครับ โอเคหลังจากติดแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ คิ้ว เวลาเราฝนตกเราจะได้เปิดกระจกได้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิด ตัวกระจกได้แล้วนะครับ เพื่อมันถ่ายเทอากาศในแบบนี้ครับเวลาฝนตกก็จะได้ ป้องกันไว้แบบนี้ รถจะได้ไม่มีกลิ่นอับด้วย มีข้อดีในการมีตัวกันสาดนะครับแบบนี้เลย เนี่ย ฝนตกจะได้แบบ ป้องกันให้เราได้นะแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันเนาะเราเปิด ด้านนู้นบริการด้านนี้มันมี ต้นไม้อยู่เดี๋ยว น้ำมันจะหยด เปิดอีกสักด้านก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ย เป็นการป้องกันไว้ มันจะได้รถจะได้ไม่อับด้วยครับ เรียบร้อยครับชุดนี้ประมาณ 1,900 เนาะแล้วก็ ติด สั่งกับพี่ในเพจ ปาเจโร่ปาเหลี่ยมนะครับ เรียบร้อยติดตั้งได้ง่ายๆครับ